สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาเจอกันเลยนะครับ สำหรับคลิปแรกประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2560 นะครับ ก็ฝากคำเตือนกันไว้เลยนะครับคำเตือนนะครับ คลิปนี้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เป็นการคิดสถิติย้อนหลังนะครับชมเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมการดูการใช้อย่างระมัดระวังด้วยนะครับ ก็ชื่นชอบผลงานแนวคิดนะครับก็กดติดตามได้นะครับที่ห้อง YouTube นะครับห้องคิดเล่นๆนะครับโชคดีมีโชคจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับก็ด้วยความปรารถนาดีจากบาย khitlenlen นะครับได้ทราบถึงแนวความคิดก่อนนะครับก็จะได้ ไปใช้แนวทางถูกนะครับก็บาย khitlenlen เองนะครับก็ขอเข้าเรื่องนะครับก็ มาซึ่งนะครับแนวทางครับเป็นแนวทางนะครับหลักหน่วยล่างนะครับสูตรหนึ่งนะครับก็ยังเดินอยู่ก็เอาแค่สูตรนี้ไปก่อนนะครับนรนะครับนรส1นะครับนรส1นะครับตัวนี้นรส1นะครับก็ลอกมาให้ใหม่ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่16แล้วกันนะครับเดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับ16กคนะครับ60นะครับ16กค60อ่ะมาว่ากันเลยนะครับสำหรับสูตรเดี๋ยวก็พาทำสักรอบเดียวพอนะครับเลขที่ออกที่ผ่านไปนะครับเมื่อวานนะครับก็เลขที่เข้านะครับก็ออก26นะครับ26นะครับเลขผลสลากลอตเตอรี่นะครับ ออก26ก็เข้าที่6นะครับ เข้าที่6นะครับก็เป็นงวดที่11นะครับ งวดที่11แล้วนะครับก็ที่มาของสูตรนะครับส่วนนี้ไม่เข้านะครับตัวนี้ไม่เข้าก็ผิดนะครับเลข วิ่งล่างนะครับก็ยกเลิกใช้ไปเลยนะครับไม่ใช้นะครับเลิกนะครับไม่ใช้นะครับ เลขวิ่งล่างก็ ลองดูนะครับแล้วแต่ชอบนะครับแต่บาย khitlenlen อาจจะไม่ใช้แล้วนะครับ แต่งวดนี้อาจจะมาเดี๋ยวมาก็ตายเลยนะครับก็มาดูนะครับสำหรับ ในงวดนี้นะครับที่มาของสูตรนะครับ ที่มาของสูตรนะครับก็สูตรนะครับ ใช้หลักแสนนะครับลบนะครับในวงเล็บนะครับหน่วยบนบวก10ล่างนะครับหน่วยบนบวก10ล่างนะครับ มาดูกันครับหลักแสนคืออะไรนะครับ หลักแสนเอาตัวใหญ่ดีกว่าเนาะ เอาตัวใหญ่เอาแผ่นใหญ่นะครับขอโทษเอาแผ่นเล็กเก็บไว้ก่อน แผ่นมันมีแผ่นเล็กครับ พิมพ์มาเป็น A4 นะครับเป็นแผ่นเล็กนะครับแล้วก็แผ่นใหญ่เอาแผ่นใหญ่แล้วกันนะครับ เอาหลักแสนนะครับ หลักแสนงวดนี้ของเรานะครับหลักแสนคือ1นะครับ ครับ112360นะครับหลักแสนคือ1ก็เอา1มาตั้งไว้ครับ1มาตั้งลบนะครับ แสนนะครับหลักแสนลบในวงเล็บหน่วยบนบวก10ล่างนะครับหน่วยบนคืออะไรครับหน่วยบนคือ0ครับ360ครับก็เอา0นะครับ10ล่างคือ2ครับ26เอา2มา0บวกกับ2ครับ0บวก2ได้2นะครับงวดที่แล้ว2บวก4เป็น6นะครับ งวดที่แล้วเป็น6นะครับงวดนี้0บวก2นะครับได้2นะครับ ใส่2เข้าไปครับ ก็เท่ากับนะครับ1นะครับลบ2ไม่ได้นะครับน้อยกว่าก็ยืมมา10ก็เป็น11นะครับ11ลบ2ครับก็ได้9ครับ เพิ่มแต้มไปนะครับ2แต้ม นะครับ9ก็เป็น10 11ครับ1ครับแล้วก็เพิ่มไปอีก1แต้มจาก1นะครับ5 6ก็เป็น1 2นะครับ วันนี้เป็นงวดที่12นะครับเอาแกะที่มาก่อนนะครับที่มา วันนี้ก็เป็นงวดที่12แล้วนะครับส่วนแท่นี้ฝั่งนี้นะครับเลขวิ่งก็1กับ9นะครับ91ก็ไม่รู้จะมาไหมนะครับ ก็เลยไม่อยากเน้นครับเลขวิ่งรู้สึกจะไม่เข้านะครับ ของใบคิดเล่นเองนะครับก็เลยลองมาดูทับๆดูนะครับ ก็ดูแล้วก็ น่าสนใจครับถ้าปิดแบบนี้ก็ คล้ายๆกับเป็น2ตัวมาตัวเลยนะครับ คล้ายๆกับ2ตัวมาตัวนะครับแต่งวดนี้นะครับชอบตัวนี้ครับ ชอบตัวนี้ครับชอบมากครับ ชอบใน3ตัวนะครับชอบตัวนี้มากที่สุดนะครับ ถัดมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเอางวดนี้นะครับลืมพูดซ้ำอีกครั้งนะครับงวดนี้นะครับหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างนะครับ หลักแสนเลขที่ให้นะครับก็คือผลลัพธ์เป็น9นะครับ9แล้วก็1 2นะครับ9 1 2นะครับจะมาไหมนะครับเป็นงวดที่12นะครับจะมาไหมก็รีวิวให้ดูครั้งเดียวนะครับนรส1ครับส่วนนรส2ยกเลิกไปนะครับเอาแค่เฉพาะที่เดินมาเปิดแล้วกันนะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่42นะครับ รีวิวให้ดูช้าๆนะครับ แล้วก็ที่มานะครับ ก็ สำหรับตัวนี้ก็โชคดีมีโชคจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับตัวนี้โชคดีมีโชคก็เลขให้ที่912นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ดับนะครับสำหรับท่านใดไม่ชอบเลขดับก็ผ่านไปนะครับผ่านไปนะครับ สำหรับท่านใดไม่ชอบเลขดับก็ผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่า ฝ่ายคิดเล่นเองก็เอามานำเสนอครับ เอามานำเสนอก็จะได้มี หลากหลายนะครับ จะได้มีหลากหลายนะครับก็ อธิบายวิธีใช้นะครับอธิบายวิธีใช้ เดี๋ยวขอซูมหน้าจอให้นิดนึงนะครับ อธิบายวิธีใช้นะครับก็คลิปที่แล้วก็ได้ลงไว้นะครับคลิปนี้เอามาลงในคราวนี้เลยนะครับ เลขดับนะครับเลขดับล่างนะครับ นี่คือที่มานะครับนี่ที่มานะครับ ก็ให้ตรงสีเขียวๆครับแนวนี้นะครับแนวตั้งนี้คือเลขดับนะครับ แนวตั้งนี้คือเลขดับนะครับ เดี๋ยวไล่ลงไปเลยนะครับไล่ลงไปนะครับ งวดที่แล้วให้9นะครับ งวดที่แล้วให้9นะครับให้9นะครับเลขออกนะครับเลขรางวัลออก26ครับก็ดับ9ดับอยู่ครับงวดนี้ก็เป็นดับงวดที่25นะครับก็เป็นถูกมางวดที่25ก็วางไว้ตั้งแต่เนี่ยครับออก40นะครับก็ได้1 2 3 4 5 6 6งวดแล้วนะครับที่วางไว้นะครับ วางไว้6งวดแล้ว ถัดมาแถวอื่นคืออะไรนะครับ จะมีอีก4แถวนะครับ1 2 3 4จริงๆแล้วนะครับ4แถวไม้ khitlenlen เคยอธิบายแล้วนะครับว่า เอามาใช้เลือกใช้แบบนี้ครับ ก็จะมีเด่นประกบมานะครับก็จะมีเด่นประกบมานะครับ รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับอาจจะมีเด่นประกบมานะครับเข้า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 ออกออกครับก็อย่างน้อยๆก็ใช้3ตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็นเด่น3ตัวนี้ประกบมานะครับ ก็มีผิดบ้างนะครับก็ยอมรับว่ามีผิดบ้างแต่ว่าก็เป็นแนวทางครับผม ท่านใดชอบแต่ดับก็เอาดับไปใช้นะครับท่านใดชอบทั้งดับทั้งเด่นก็ไปใช้นะครับ ที่มาครับที่มาของสูตรนะครับเผื่อท่านใดไม่เข้าใจก็เผื่อจะได้เอาไปลองทำดูใช้เองนะครับไปทำใช้เองเลยไม่ต้องรอนะครับใช้นะครับ100/1นะครับลบ10/2นะครับ ลบ1/3นะครับลบ1หลักร้อยคือเนี่ยหลักร้อยก็คือหลักร้อย100นะครับคือหลักร้อย10ก็คือหลัก10 1คือหลักหน่วยนะครับ เลขท้ายที่ห้อยอยู่ก็คือครั้งที่2ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3นะครับในการหมุนรางวัลมาดูซิ นะครับก็คือข้อ1นะครับไอตัวทับนี่แหละครับก็คือ1 2 3 4นะครับ มาดูวิธีคิดดูครับลองคิดดูสักงวดครับเผื่อท่านจะคิดเองได้นะครับท่านจะได้ไม่ต้องรอนะครับ มาคิดงวดนี้เลยแล้วกันนะครับ งวดนี้นะครับวิธีคิดนะครับ100/2นะครับ100/2 100/2นะครับ100/2ก็คือตัวนี้ครับ4ครับ นะครับ100/2คือ4นะครับก็คือข้อ2นะครับไล่ขึ้นไปคือข้อ2หลักร้อยของมันนะครับหลักร้อยของมัน คือ4ครับ4ก็เอา4มาตั้งครับ จับมือ นะครับเอา4มาตั้งนะครับ เอา4มาตั้งนะครับ ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมหากระดาษให้แป๊บนึงครับโทษครับ ไม่ได้เตรียมกระดาษมานะครับเอากระดาษนี่แหละครับ เป็นไรครับ ตึ๊บโทษทีนะครับ อ่ะ เริ่มใหม่นะครับ100/2นะครับก็เอา4นะครับ4มาตั้งนะครับ4นะครับ ลบนะครับลบนะครับ10/2อยู่ไหนครับ10/2ก็คือข้างๆมันแหละครับ นะครับ4เมื่อกี้4นี่คือ8นะครับ10/2คือ8เอา8มาตั้งครับ ลบด้วย1/3ครับลบอีกทีนึง ครับ1/3คืออยู่ไหนครับอยู่นี่ครับ1/3คือ8ครับ1/3คือ8นะครับต้องทำการลบทีละตัวก่อนนะครับอันนี้ไปลบนี่เลยไม่ได้นะครับต้องลบนี้ก่อนนะครับ4ลบ8นะครับลบไม่ได้ก็เป็น14นะครับ14ลบ8เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ6ครับ เท่ากับ6นะครับ14ลบ8เท่ากับ6นะครับ14ลบ8เท่ากับ6นะครับ6ก็มาลบนี่อีกทีนึงนะครับต้องลบทีละวงนะครับลบทีละผมขีดนะครับเท่ากับ6นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ใหม่นะครับ4ลบ8ก่อนนะครับแล้วก็ลบด้วย8อีกทีนึงนะครับ4ลบ8เท่ากับ6ครับ6ลบ8ไม่ได้นะครับก็ต้องเป็น16นะครับ ยืมมาอีก10 16ลบ8ก็เท่ากับ8นะครับ ก็เอายก8มาวางครับ ยก8ลองทำดูครับได้8นะครับยก8มาวาง เผื่อท่านใดทำเป็นแล้วก็จะได้ไม่ต้องมาคอยดูนะครับ ผลรางวัลออกแล้วก็จะได้ท่านก็จะได้คิดได้เลยนะครับ พอยก8มาวางนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับหลังจากที่ได้ค่า8นะครับ หลังจากที่ได้ค่า8นะครับ ค่า8ก็เอา8มาวางครับ8แล้วไปทำอะไรต่อครับ8ยกมานี่ครับ8ยกมานี่นะครับ8ตัวนี้นะครับ ให้เอา10นะครับ ให้เอา10ลบ8นะครับ เอา10ลบกับ8นะครับ10ลบ8ก็จะได้เลขดับคือ2นะครับ10ลบกับ8ก็จะได้เลขดับคือ2นะครับผลลัพธ์ก็จะเป็นตัวนี้ครับ อันนี้10 10ลบ8นะครับ ก็จะได้เลขดับนะครับ ของสูตรนี้นะครับ10ลบ8ได้เท่ากับ2นะครับ10ลบ8เท่ากับ2นะครับงวดนี้ให้ดับที่2ครับ สำหรับเลขล่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใบ khitlenlen เองก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับช่วงนี้มีเวลาว่างเว้นก็ได้มีโอกาสมาเจอกันนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับ โอเคนะครับก็ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผมครับ